ตำบลบ้านโคก อำเภอสร้างคอม อายุ หกสิบสอง ปี ก่อนหน้านี้ก็ทำนาปัจจุบันก็ยังทำอยู่ ก็รู้สึกว่าการปลูกกล้วยมันจะดีกว่า แต่นาเราก็ทิ้งไม่ได้ เพราะเราต้องกินทุกวัน แล้วก็ต้อง ไม่ต้องไปซื้อเขา การทำนาเนี่ยมันจะได้น้อยกว่าทำกล้วย เพราะว่าทำนาเนี่ยมันลงทุนมาก ถ้าแล้งก็ไม่ได้ น้ำท่วมก็ไม่ได้ แต่กล้วยถ้าไม่แล้งจริงๆก็ยังพอได้อยู่ รายได้การทำนากับทำกล้วยเนี่ยรู้สึกว่าทำกล้วยหอมทองเนี่ยมันจะได้ได้สูงกว่าทำนา ข้าวนี่ อย่างน้อยก็ไม่ต่ำกว่าห้าไร่มันถึงจะได้เท่ากล้วยไร่
ลองลองลอง เอาไป เสียสละซ้ำไหมผู้ชาย
ครับครับสวัสดีครับผมจักรินทร์โพพรมนะครับอายุ สี่สิบสาม ปีนะครับอยู่บ้านโพตำบลบ้านโคกอำเภอสร้างคอมจังหวัดอุดรธานีนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ทำกล้วยหอมทองส่งในเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็อนาคตก็ยัง ทำเพื่อส่งออกด้วยนะครับผมการทำกล้วยหอมทองก็ไม่ยากนะครับขอให้มี ใจที่รักในการที่จะทำการเกษตรนะครับ ส่วนมากก็ปัญหาหลักๆในการทำก็จะเป็นเรื่องของวัชพืชนะครับแต่ถ้าเราควบคุมวัชพืชแล้วก็ระบบการให้น้ำให้ปุ๋ยได้นะครับการควบคุมโรคและแมลงได้ทุกอย่างก็ไม่มีอะไรยากนะครับง่ายๆนะครับผมนะครับทั้งหมดกล้วยที่ผมปลูกอยู่จะมีอยู่ห้าแปลงครับพื้นที่ทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบไร่นะครับรายได้นะครับต่อไร่ก็ไม่ต่ำ หกหมื่น บาทนะครับเฉพาะต้นทุนนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ครับก็ถ้าเป็นในส่วนในตลาด เซเว่น อีเลฟเว่น ปีหนึ่งก็ มูลค่าการซื้อขายก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านนะครับต่อปีนะครับให้ติดต่อมาที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกล้วยหอมทองนะครับแล้วก็ติดต่อไปที่สำนักงานเกษตรอำเภอสร้างคอมหรือสำนักงานเกษตรจังหวัดอุดรธานีนะครับผมนะครับเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สอง สอง เจ็ด แปด เก้า ครับผม
ใช้ระบบน้ำหยดเนี่ย มันมีค่าใช้จ่ายเยอะไหม
ไม่เยอะถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ตุลา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ แล้วก็มาจัดส่งให้กับ ซี พี โอ นะครับในปี สองพันห้าร้อย นะครับเป็นเป็นตัวที่ต้อง ทำในเรื่องของกล้วยหอมทองนี้จัดส่งในเซเว่นอีเลฟเว่นในพันกว่าสาขาในภาคอีสาน เก้าพันหนึ่งร้อย บาทในรอบแรกนะครับนะครับรอบที่สอง หนึ่งร้อยยี่สิบกรัมขึ้นไปนะครับนะครับไม่เกินไม่เกินหนึ่งร้อยหกสิบที่เราส่งราคาประกันที่เราให้กับสมาชิกอยู่ที่สิบหกบาทแต่ถ้าปีไหนอย่าง กล้วยในประเทศไทยกล้วยน้ำว้าหวีหนึ่งแปดสิบบาทเลยนะฮะสองร้อยก็มีนะฮะประมาณนั้นนี่คือสภาวะที่
พื้นที่ปลูก ครับ ยื่นลงมาส่งลงมา
นะครับ ดังนั้นถ้าสองใช้เวลาห้าเดือนถึงหกเดือนเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับเพราะว่าหน่อรุ่นที่สองเราเราเลี้ยงต่อแผนให้แล้วก็ลงพื้นที่ทุกเดือนนะครับแล้วก็ทางกลุ่มเนี่ยก็ต้องส่งบัญชีกรรม
ออกมา
แต่ในช่วงแรกเราเจอพายุนะครับ ทำไม่ไม่มีครับตอนนี้เราต้องกรองกรองเป็นน้ำ ครับคือให้น้ำแห้งนะฮะนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเพราะว่าเวลาเราบ่มเนี่ย
ไม่ขึ้นหนึ่ง
หลังจากพักในห้องนี้เราก็จะมีห้องเก็บพักอีกห้องหนึ่งนะครับผมเชิญครับ ห้องบ่ม ก๊าซอีทิลีนครับปล่อยเข้าไปเป็นแก๊ส
จากที่ไปดูนะคะกระบวนการต่างๆตอนนี้เรา
ตอนนี้อยู่ประมาณ
เราเมื่อไหร่เราจะเอาบ่วงออกได้ยังไม่ออกใช่ไหม